สุขภาพดีดูได้จากผิวพรรณ ย้อนเวลาวัยสาวเติมในส่วนที่ขาด ด้วยดาราเบิร์สเนสคอลลาเจน pure คอลลาเจนแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวที่สกัดจากรังนกแท้ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนธรรมชาติ บำรุงข้อ ดูแลกล้ามเนื้อ reboot ผิวพรรณให้กลับมาสดใสเปล่งปลั่ง ด้วยส่วนผสมของคอลลาเจนเปปไทด์ที่สกัดจากปลาทิลาเพีย ซึ่งเป็นปลาที่ให้คอลลาเจนคุณภาพดีที่สุดจากประเทศญี่ปุ่น ปราศจากแป้ง น้ำตาล และสารปรุงแต่ง ดื่มง่าย ไม่มีกลิ่นคาว ละลายง่ายในน้ำเปล่า หรือเครื่องดื่มแก้วโปรดทุกชนิด